สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว TC105X นะครับ ตัวนี้เป็นล้องาน Made in Thailand นะเป็นงาน BrightWheels นะครับ เป็นสีดำเงานะครับผมตัวนี้เป็นสเปคสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆตอนนี้ให้ดูแบบ มิติรอบใบก่อนเลยกันนะครับ สวยมากๆนี้ให้ดูรอบตัวก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงาก้านจะเป็น TC105X คือก้านมันจะเล็กนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ รหัส X เนี่ยคือตรงนี้มันจะเล็กนะครับก้านมันจะเพียวเล็กเลยนะครับ รหัส X ถ้าเป็นรหัส N ตรงนี้มันจะหนากว่านะครับผมแล้วก็ตัวดุมตรงกลางตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความลึกออกมาประมาณเกือบนิ้วนะครับตรงนี้ ลึกออกมาเกือบ1นิ้วนะครับ ล้อที่เห็นฝุ่นจะมีฝุ่นหรืออะไรพวกนี้คือผมรีบนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้ากำลังนั่งรอประกอบใส่อยู่นะครับผมก็เลยขอเอามารีวิวอย่างด่วนเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีฝากลางให้นะครับจะไม่มีฝากลางให้นะโอเคเป็นสเปค4รูร้อยนะครับมีปั๊มตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปั๊มด้านนี้ด้วยนะครับผมนี่นะแล้วก็ปั๊มด้านบนนะครับเป็นรุ่นของเขา X นะครับ ตัวล้อจะเป็น Made in Thailand นะตัวนี้ชุดนี้อยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ มีสีเทากันด้วยนะครับมีสี Hyper Black สีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวก้านนะครับ มิติของก้านเนี่ย มันยังอยู่ข้างในขอบนะครับซึ่ง ขอบเนี้ยจะรับกับฟุตบาทนะครับถ้าเราขับขูดนะครับตรงนี้ก็จะรับกับฟุตบาทซึ่งมันซ่อมง่ายมากๆนะ การซ่อมเนี่ยง่ายมากๆแผลหนึ่งไม่เกิน500นะครับแล้วก็ ตรงนี้ขอบจะมี2ชั้นนะครับสเต็ปคิ้ว2ชั้นนะครับนี่คือเส้นคิ้วนะครับมี2คิ้วนะครับ2ชั้นนะครับ ความลึกตรงนี้อยู่ประมาณ1นิ้วนะ เอาง่ายๆล้อตัวนี้สเกลเดียวกับพวกล้อแท้ญี่ปุ่นเลยนะครับผม สวยมากๆเลยนะ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อ ตัวนี้อยู่ก็สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับ ที่ผมเลยนะครับนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ094540นะครับ9999นครทรัพย์ยางยนต์สวัสดีครับ Perfect.